สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ยังอยู่ในหน่วยที่1นะคะ ตอนนี้อยู่ในตอนที่4นะคะ ครั้งที่แล้วนี้เราก็ตั้งค่ากระดาษนะคะ แล้วก็ ทำการเซฟแล้วก็เรียกใช้งานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะจากนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นนะคะ ละเอียดที่เพิ่มขึ้นนะจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเปิดมานะคะ อย่างอาจารย์เนี่ยเปิดหลายครั้งแล้วจะเห็นได้ว่าอาจารย์จะมีเส้นขอบเห็นไหมคะ เส้นขอบแสดงให้เห็นว่า ขอบเขตในการเขียนงานของอาจารย์เนี่ยนะคะ มีระยะเท่าไหร่ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตที่จะขยายขึ้นนะคะ ให้เห็นเส้นเห็นไหมคะ อาจารย์ก็จะมีเส้นเล็กๆ เกิดขึ้นเห็นไหมคะทำให้เวลาที่อาจารย์วาง shape นะคะ อาจารย์ก็จะเห็นว่า shape ของอาจารย์อยู่ตรงไหนนะคะนะแล้วก็ทำให้เรามองระยะได้นะคะ เพราะฉะนั้นเส้นเหล่านี้นะคะ เส้นเหล่านี้นะคะ บางครั้งก็จะเอามาอัตโนมัติ นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จำเป็นต้องตั้งเองนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะพามาดูว่าเอ๊ะ ในส่วนนี้ นะคะ เราจะทำการตั้งค่ายังไงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะกลับนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตทำให้เล็กลงนิดนึงเนาะอาจจะปิดหน้าจอนิดนึงเพราะว่า โอเค มันจะมีมุม ที่ด้านข้างนะคะทำให้มันบังเนาะ บังไม่เห็นสิ่งที่อาจารย์จะทำให้ดูเนี่ยนะคะ สมมติว่าเราทำหน้าจอแล้วก็วาดภาพเนี่ย shape เนี่ยแล้วก็ขยายกว้างขึ้นไปจนเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ว่า ภาพเนี่ยนะคะภาพในจอเราเนี่ยอยู่ตรงไหนรูปภาพ shape มีอะไรบ้างนะคะ ให้เรามาที่ด้านล่างตรงนี้นะคะมันจะมี เราเอาเมาส์คลิกเข้าไปนะคะ มันจะเขียนว่า fit นะคะ fit space นะคะ to current window คือมันจะมาอยู่กลางให้เลย กลางกระดาษให้เลยนะคะอ่ะเราลองกดดูนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะกลับมาหน้าปกตินะคะ ให้กดตัวนี้นะคะ ถ้าเรากดอะไรผิดพลาดนะคะ มันจะอยู่มุมด้านขวาด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นพออาจารย์เปิดหน้าเต็มมันอาจจะไม่เจอนะ เพราะว่ามันจะมีมุมที่เป็น ภาพของอาจารย์ในการสอนนะคะ ต้องขออภัยด้วย นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการ ตั้งค่ากระดาษของเรานะคะเดี๋ยวอาจารย์ลบ shape ก่อนนะคะ เรามาการตั้งค่านะคะ จะเห็นว่าเรามีค่าที่อาจารย์บอกเนาะ เรามาที่ไหนคะ เรามาที่ view ค่ะนะคะ มาที่ view เลือกที่ view ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีคำว่า ruler มีคำว่า grid นะคะ มีคำว่า ตัวนี้จะเป็น คล้ายๆกับเป็น grid ที่เป็นจุดนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการทำนะคะ ให้มันเชื่อมต่อกัน แล้วตัวนี้ก็จะเป็น page break ตัวนี้นะคะลองดูนะคะว่าถ้าอาจารย์เอาออกแต่ละตัวนะคะ อาจารย์เอา ruler ออก ruler คือไม้บรรทัดเห็นไหมคะ ไม้บรรทัดหายไปแล้วเห็นไหมนะคะ อาจารย์เอา grid ออก เส้น grid ออก เส้น grid หายไปแล้วค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะนะอาจารย์เอา page break ตัวนี้ออก ไม่มีขอบเลยค่ะ เห็นไหมคะ กระดาษอาจารย์ก็จะว่างเปล่าเลยทีนี้อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะระยะขอบอยู่ตรงไหนอาจารย์วาง shape ไว้ตรงหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องมือช่วยนะคะเครื่องมือช่วย เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ต้องการจะกลับมาอาจารย์ก็ต้องทำการเลือกค่ะ นะคะ เส้น grid เส้นไกด์นะคะ อาจารย์ก็ต้องทำการเลือกเห็นไหมคะพอเลือกบรรทัดบรรทัดมาเลยอาจารย์เลือกเส้น grid เส้น grid ก็มาเลยนะคะ อาจารย์เลือกที่อะไรคะ page break ตัวนี้ page break ตัวนี้ปั๊บเห็นไหมคะอาจารย์ก็ได้ระยะขอบขึ้นได้ไม้บรรทัด ได้ระยะขอบว่าโอเคนะ อาจารย์จะต้องไม่เขียนล้นขอบนี้ออกไป เมื่อเขียนตัวอาจารย์เขียนล้นขอบปั๊บเนี่ยนะคะมันจะเป็นแบบนี้เวลาที่อาจารย์ทำไมคะ เวลาที่อาจารย์มันจะขึ้นหน้าใหม่แล้วเนาะนะคะเพราะมันได้แค่กระดาษแค่นี้นะคะ หรือถ้าไม่ขึ้นหน้าใหม่มันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะมองไม่เห็นนะคะ เวลาที่เราปริ้นเอาออกมาก็จะขาดอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะมาก มีไม้บรรทัดเกิดขึ้นมีเส้น grid เส้นไกด์นะคะ นะนอกจากนี้แล้วพอเรามีเส้นพวกนี้แล้วเนี่ย เรายังสามารถตั้งค่าได้อีกด้วยนะคะ เราหาตั้งค่าได้อีกด้วย นะคะนะเส้น grid เส้นไกด์ นะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ เรามาที่นี่ค่ะเห็นไหมคะ ตรงมุมเล็กๆเหมือนเดิมเลยเหมือนตอนที่เราตั้งค่ากระดาษเลย จะมี ruler and grid เกิดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ruler and grid ให้เรากดเลยค่ะ ให้เรากดเลยจะโผล่หน้านี้ขึ้นมานะคะ จะเป็นการตั้งค่าของ ruler and grid นะคะ ช่องแรกตรงนี้นะคะ ตรงแรกตรงนี้จะเป็นของ ruler ก็คือไม้บรรทัดตรงนี้ด้านบนที่เราเห็นนะคะนะแกน x แกน y นี่แหละนะคะนะ ก็จะมีให้เราตั้ง เราสามารถตั้งค่าได้ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ตามที่เราต้องการเลย ตัวแรกนะคะ ตัวแรกตัวนี้ที่อาจารย์เมาส์ชี้อยู่นะคะ ในของ ruler นะ เรายังพูดเรื่อง ruler อยู่นะคะ ตัวแรกคือ subdivision นะคะ ตัวแรกคือ subdivision ก็เป็นการกำหนดนะคะ การกำหนด เขาเรียกว่าความละเอียดของไม้บรรทัด นะคะ ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะให้ไม้บรรทัดละเอียดแบบไหนนะคะ นะ โดยเรามีให้เลือกอยู่2ฝั่งก็คืออะไรคะ มีแนวตั้งนะคะ มีแนวนอนแนวตั้ง อันนี้คือแนวนอนนะคะ ตัวที่2vertical ตัวนี้คือแนวตั้งนะคะ นะแล้วก็มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง นะตัวแรกนะคะ ตัวแรกคือ fine นะคะ fine คือละเอียด นะคะ fine ความหมายคือละเอียดนะคะ ตัวต่อมาเป็น normal นะคะ normal ก็คือปกติ นะคะ ตัวต่อมาก็คือ ตัวนี้คือ coarse นะคะหยาบ ทีนี้เราอยากเห็นนะคะ เราอยากเห็นว่ามันจะแตกต่างยังไงนะคะ เราจะต้องตั้งค่า2ค่านี้ให้ไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ในแนวนอนนะคะ ในแนวนอนอาจารย์จะตั้งไว้ที่ ละเอียดละกันนะคะ เป็น fine นะคะ นะ vertical อาจารย์จะตั้งในแนวอะไรคะ แนวตั้งให้มันหยาบนะคะนะจะดูนะคะ เราดูตามตัวนี้นะคะ เราดูตาม ในแนวตั้งแนวนอนตัวนี้แล้วอาจารย์ก็จะกดโอเค นะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะฝั่งนี้อาจารย์เลือกว่าอาจารย์ตั้งเป็นหยาบเห็นไหมคะมันก็จะกลายจาก80มา100ก็จะหยาบแต่นี่นะคะจาก0มาจาก0อันนี้จาก0มา100เห็นไหมคะเหมือนกันนะเริ่มต้นจาก0มา20เห็นไหมคะก็จะมีแค่ขีดเดียวนะคะแต่พอฝั่งด้านบนนะคะฝั่งด้านบน นะคะคือฝั่งแนวนอนนะคะนี่แนวตั้งนะแนวตั้งอาจารย์ตั้งหยาบแนวนอนอาจารย์ตั้งละเอียดเห็นไหมคะจาก0เนี่ยเส้น0ตรงเนี้ยนะคะไปถึง20จะมีขีดเล็กๆขีดเล็กให้เรานะคะนี่คือความหมายของการตั้งแต่ละแนวว่าเราจะตั้งหยาบหรือละเอียดนะคะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ มาเหมือนเดิม นะคะกลับมาเหมือนเดิมก็จะมาดู นะคะ กลับกันสิกลับกันนะคะอาจารย์เอาอะไรคะ เอาแนวนอนบ้างนะคะทีนี้เอาแนวนอนให้เป็นหยาบ แนวตั้งฝั่งนี้นะคะนี่คือแนวตั้งนะแนวตั้งอาจารย์ให้เป็นละเอียดนะคะอาจารย์ก็จะโอเค เห็นไหมคะมันก็จะสลับกันแนวตั้งของอาจารย์ก็จะเป็นละเอียดแนวนอนก็จะเป็นหยาบนะคะนี่คือการตั้งค่าไม้บรรทัดนะคะ โอเคต่อไปก็คือ ruler zero นะคะก็คือเราตั้งไว้ที่00เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็น00เราสามารถเลื่อนได้ตามความต้องการค่ะเราอยากจะให้เลข0เนี่ยไปอยู่ที่ไหนไปเริ่มต้นที่40คุณก็ใส่40 0จะมาอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้แล้วแต่เราจะตั้ง ตัวต่อมาที่เราจะตั้งก็คือค่า grid นะคะค่า grid ก็เหมือนกันค่ะ ค่า grid ก็มีทั้งแนวตั้งและแนวนอนเหมือนกันกับค่าไม้บรรทัดนะคะเหมือนกันกับค่าไม้บรรทัด มาดูตัวแรกนะคะมาดูตัวแรกคือ grid spacing นะคะก็คือการกำหนดเหมือนกันเลยนะคะระยะของ grid ว่าจะเอาอย่างไรนะคะสังเกตนะมันมีแนวตั้งแนวนอนนะคะมันมีเส้นแนวตั้งแนวนอนเหมือนกันอาจารย์ก็จะทำให้เหมือนกันก็คือแนวตั้งอาจารย์เอาไว้ที่ละเอียดเลย แนวนอนอาจารย์เอาไว้ที่ละเอียดนะคะ vertical แนวตั้งอาจารย์เอาไว้ที่หยาบนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะตัวนี้ไม่มี apply นะไม่มี apply เราต้องกดโอเคนะคะเพื่อดู อ๋อเขาให้ใส่ค่าด้วย นะคะเมื่อเราต้องการที่จะหยาบจะละเอียดแล้วก็ใส่ค่าให้เขา นะคะว่าจะเอาค่าเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ค่าดูเนาะ ได้ไหม นะคะเห็นไหมคะค่าก็จะเปลี่ยนไปเลย นะคะ มาดูใหม่ค่ะมาดูใหม่มาดูใหม่ นะคะ นะมาดูใหม่อันนี้ที่เท่าไหร่เมื่อกี้ หยาบละเอียดเนาะ นะคะเราก็มีสามารถที่จะตั้งค่าได้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะมันก็จะแตกต่างกันเห็นไหม นะคะตัวละเอียดก็ละเอียดนะคะเห็นไหมคะฝั่งนี้ก็ละเอียดเล็กๆเห็นไหมคะนี่ฝั่งนี้เดี๋ยวอาจารย์ขยายให้ดูเนาะ นะคะมันก็สามารถที่จะต้องตั้งโทษมันต้องใส่ค่านะคะนี่เห็นไหมฝั่งนี้ละเอียดก็จะได้เท่านี้นะคะฝั่งเล็กๆนะคะนะฝั่งไหนเป็น ขนาดเท่าไหร่ก็ตามที่เราตั้งค่าไว้นะคะมันก็จะละเอียดตามที่เราตั้งค่าไว้นะคะต้อง แต่ในตอนนี้เราคือไม้บรรทัดเราไม่ละเอียดเดี๋ยวกลับไปไม้บรรทัดก่อนนะคะนี่คือความหมายนะคะเราสามารถตั้งค่าได้อย่างที่เราต้องการนะคะว่าเราต้องการเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนี้อาจารย์จะกลับไปให้เหมือนกันหมดก่อนนะคะให้มันละเอียดธรรมดาเหมือนกันจะได้ไม่งง ตัวนี้เราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้อย่างที่เราต้องการนะคะจะเล็กใหญ่แค่ไหนก็ได้นะคะที่อาจารย์บอกนะ มันก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาตามที่เราต้องการนะคะ ต่อมานะคะ minimum spacing นะคะ minimum spacing ก็คือกำหนดเส้นกริดที่น้อยที่สุดนะคะนะ minimum ก็คือกฎที่น้อยที่สุดที่เราใส่ไปเมื่อกี้ว่าน้อยที่สุดเท่าไหร่นะคะ เราอาจารย์ไม่ใส่สิ ลองอาจารย์ไม่ใส่ดูนะคะ เอาปกติไม่ต้องมีดูสิไม่ใส่นะคะมันจะเป็นยังไง นะคะ อ๋อเขาอยากให้เราใส่ <laughs> ต้องใส่นิดนึง เราก็ใส่ค่าที่เราต้องการไปเอา10 10ก็จะมากขึ้นมาหน่อยเนาะ เอา10อันนี้5แล้วกัน นะคะมันก็จะเห็นชัดเจนนะคะมันก็จะเห็นเปลี่ยนแปลงนะคะ นะเปลี่ยนแปลงว่าเราจะเอาแนวไหนนะคะ ว่าเราจะเอาต้องการ ที่จะใส่แนวไหนแนวตั้งแนวนอน นะคะแนวตั้งแนวนอน นะคะสามารถใส่ได้ นะคะ แนวตั้งแนวนอนแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะคะความละเอียดนะคะต้องการเท่าไหร่ก็ได้ นะคะอยู่ที่เราเลยนะคะเลือกได้เลยนะคะแนวตั้งแนวนอนต่างๆนะคะตัวนี้ก็เป็นจุด00นะคะเหมือนกันนะคะ grid นะคะตัวนี้เป็น grid origin นะคะ ก็เป็นการกำหนดจุด เขาเรียกว่าจุด ศูนย์ ของ เส้น grid นะคะ เราก็ตั้งนะคะจนเราพอใจนะคะนะเราพอใจแบบไหนเราก็ตั้งเลยนะคะเราก็ตั้งเลย ตั้งตามที่เราพอใจนะคะ เลือกตามที่เราพอใจได้เลยค่ะเราจะละเอียดแค่ไหนก็ได้ละเอียดยังไงก็แล้วแต่เราเลยนะคะไม่มีปัญหา นะคะไม่มีปัญหาสามารถตั้งได้หมดนะคะ นะคะต้องให้ละเอียดตามที่เราต้องการเลย โอเค อันนี้ก็เป็นการตั้งค่ากิจค่าไกลนะคะค่ากิจค่าไกลที่เราต้องการ เอ็มอาจารย์หายไปตัวหนึ่งแล้วนะ ถึงว่ามันไม่ขึ้นนะคะ โอเคมาแล้วนะคะเมื่อกี้นี้หน่วยมันเป็นคนละหน่วยมันก็เลยไม่ขึ้นมาเห็นไหมคะในแนวตั้งแนวนอนสังเกตหน่วยดีๆนะคะเมื่อกี้นี้มืออาจารย์ไปลบหน่วยออกนะคะต้องขออภัยด้วยเห็นไหมคะเพราะนั้นเส้นกิจก็จะมีเส้นกิจเส้นไกลเกิดขึ้นเราชอบไหมถ้าเราพอใจแล้วเราก็โอเคนะคะ เราก็จะได้ตามนี้แล้วก็โอเคนะคะจากนั้นก็อย่าลืมว่าถ้ามันใหญ่เกินไปก็ กลับมาอยู่ตรงหน้านี้นะคะ อันนี้เป็นการตั้งเส้น grid เส้นไกด์นะคะ เพื่อใช้ในการวาดภาพทีนี้จะสังเกตว่าทีนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่อง shape นะคะ ดูนะถ้าอาจารย์ดึง shape ตัวนี้มา เรามาหาเครื่องมือในการช่วยทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์ดึง shape ตัวนี้มาโอ้แน่นอนนะคะ อาจารย์ก็ตรงกันหรือเปล่าเนาะอยู่ในแนวเดียวกันหรือเปล่านะคะ อาจารย์ก็อยากจะรู้ว่ามันจะอยู่ในแนวเดียวกันไหมนะคะเอาอาจารย์เอาสามเหลี่ยมมานะคะอาจารย์ก็อยากรู้ว่ามันอยู่เส้นเดียวกันไหมทีนี้เรามีเครื่องมือในการใช้ในการช่วยนะคะ เพราะถ้าเราจะไปนั่งแล้วเล็งเนี่ยก็คงไม่ไหว คงจะเสียสายตากันนะคะ เราก็จะเรียกว่าเส้น grid เส้นไกด์นะคะ เรียกว่าเส้น grid เส้นไกด์นะคะ เส้น grid เส้นไกด์ นะคะ นี่เราเรียกว่ามาดูเส้นไกด์นะคะ วิธีการทางแกน x และแกน y นะคะ เราสามารถที่จะเอาเมาส์ไปวางแล้วก็คลิกดึงลงมาเห็นไหมคะ มันจะมีเส้นหนึ่งวิ่งมานะคะ นะเราเรียกว่าเส้นไกด์นะคะ เราวางเลยค่ะ เราวางเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันเห็นไหมคะ มันก็จะมี เส้นเราก็ดึงมาวางเลยค่ะเห็นไหมคะ พอดึงมาวางปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเอา shape เนี่ยไปวาง มันจะเชื่อมทันทีไหมคะ เกิดสีแดงเกิดขึ้นเชื่อมทันทีนะคะ เกิดสีแดงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในแนวเดียวกัน ไหมคะ เราจะรู้ได้ไงว่าอยู่ในแนวเดียวกันไหมนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าอยู่ในแนวเดียวกันไหมนะคะ เราก็ทำการทำไมคะ เราก็ทำการทำไมกด F5 ดูค่ะ เห็นไหมคะ กด F5 ดูมันก็จะอยู่ใน แนวเดียวกันนะคะ แนวเดียวกัน ไม่เพียงแต่ทำในแกน x แกน y เท่านั้นนะคะ เส้น grid เส้นไกด์นะคะนะเรายังสามารถทำไมคะ เราสามารถที่จะเลือกเป็นจุดได้นะคะ เราก็กด ปุ๊บนะคะ เราก็ลากมาเลยค่ะเห็นไหมคะ มันจะขึ้นมา2เส้น แล้วก็วาดวาง มันจะเป็นจุดอย่างนี้นะคะ มันดียังไงล่ะ มันก็สามารถเชื่อม2 shape เข้าด้วยกันได้ ถ้าเราอยากให้2 shape นี้อยู่ด้วยกัน เห็นไหมคะ เราก็สามารถเชื่อมให้มันอยู่ในแนวเดียวกันได้เลย เชื่อมได้เลยค่ะ เห็นไหมคะกดดูซิ F5 เห็นไหมคะ มันก็จะเชื่อมกันในแนวที่เราต้องการในจุดที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้น นี่ก็จะเป็นการตั้งค่านะคะ เส้น grid เส้นไกด์ การสร้างเส้น grid เส้นไกด์นะคะ เพื่อมาใช้ในการเขียนแบบนะคะ ในการนำเส้นให้เราในการทราบว่า shape อยู่ในแนวเดียวกันหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสืบเนื่อง นะคะ จากครั้งที่แล้ว ในเรื่องของการตั้งค่ากระดาษนะในครั้งนี้เราก็มา ตั้งค่าไม้บรรทัด นะคะ ตั้งค่าเส้น grid เส้นไกด์ต่างๆ เพื่อช่วยในการเขียนแบบ แล้วก็สร้างเส้นเห็นไหมคะ เส้นอย่างนี้นะ เส้น grid เส้นไกด์นี้คุณ เส้นไกด์นี้เราจะสร้างกี่เส้นก็ได้นะคะ สร้างกี่เส้นก็ได้ไม่เป็นไร นะคะ ไม่เป็นไร นะคะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเวลาที่เรา print out นะคะ เราสามารถกด F5 เพื่อดูว่า print out ออกมาจะหน้าตาเป็นยังไง ก็จะไม่เกิดเส้นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกมากี่เส้นก็ได้เพื่อใช้งาน ขอบคุณมากค่ะ